สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
ที่ทุกท่านเห็นใช่ไหมคะที่ทุกท่านไม่ว่าจะฝากปัจจัยมาหรือได้เดินทางไปร่วมพระป่าในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้วันอังคารเองใช่ไหม
วันอังคาร
เราก็เอ่อเนี่ยค่ะนี่ผลงานแห่งการที่เราทำบุญสุนทานนี่เห็นไหมแขนบารมีนี่ ช้ำเขียวเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นไหม นี่ หลายจุดค่ะหลายจุด
มันก็เขียวนิดหน่อย
แต่เรามีความสุขนี่นี่หมายถึงว่าโอ้ยพี่เจษนิดหน่อยนะ
<laughs> เขียวนิดหน่อย
คือเทวดาเขาเรียกว่าอะไรล่ะเทวดาออกจากร่างเรานะพี่เจนะ
ใช่ค่ะ
พอเทวดาออกจากร่างเราก็เหลือร่างเหี่ยวเหมือนเดิม
ค่ะเออตอนนั้นนะพลังเยอะมาก
ตอนตอนตอนที่เรา เราทำกันน่ะตอนนั้นเทวดาแบบว่า คือมาแฝงร่างหรืออะไรไม่รู้เนาะ
ขอที่ขอเลย
ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
ผมที่ขอเลย
พี่ขอเลยไม่ช่วยยกถังปูน
ที่บอกว่า
ไม่ไหวแล้ว
ที่บอกตอนตอนแรกยกไหวแล้วเรามันเริ่ม
เยอะ อ่า
เอาเทวดาอยากได้บุญก็มานะจ้ามานะจ้า มาช่วยให้จิตมีพลังหน่อยที่ก็พูดอย่างเงี้ยค่ะพูดอย่างเงี้ยเออใช่
เหรออ๋อพูดกับเขาว่าเพราะพี่ต้องยกขึ้นไปให้อาจารย์ด้วยนี่
เออ
มันใช้น้ำหนักแบบโอ้โห
ใช่
ใช้แรงมากเพราะว่าฐานชุดชีจะสูงอ่ะ
ใช่
ถูกไหมก็จะใช้แรง แรงที่จะยกขึ้นไป
นี่ก็เพิ่งไปเล่นงานไอ้พนักงานปูนในหัวหน้าโม่อยู่เนี่ย
อืม
ว่าใครมันตักปูนถ้าเต็มถังขนาดนั้นโอ้โหยกขึ้นมา
ตักแบบแบบปิ่มมากเลยเนาะ
ปิ่มมากเลย
เกือบเต็มล้นเลย
โอ้โหมันหนักมากเลยจ้ะ
ค่ะ
จะจัดการมาเรียบร้อยแล้ว
ไปซักไซถามตัวว่านี่จะไม่ให้คนก็ อะไรที่ที่หัวเขาได้นั่นเลยเหรอ
เออ เออใช่แบบโอ้ยสักครึ่งค่อนถังก็ยังดีมันมาเต็มถังเลยนะ
ที่ได้แบบว่า ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องบอกก่อนว่า อย่างนี้ก็คือเราเทฐานชุดชีเนี่ย
ค่ะ
พี่เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าโบสถ์โบสถ์หนึ่ง คือวัดวัดหนึ่งอ่ะจะมีโบสถ์ได้เพียงโบสถ์เดียว เพราะฉะนั้นเป็นถือว่าเป็นบุญที่ใหญ่มาก
ค่ะ อืม
ที่เราได้ สร้างฐานชุดชีแล้วเงินของเราที่ทอดผ้าป่าเนี่ย
สร้างโบสถ์วิหาร
ไม่ได้ว่าแค่ฐานชุดชีอย่างเดียวฐานชุดชีเนี่ยใช้เงินไม่เท่าไหร่หรอกฐานชุดชีก็เสร็จถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ใช้เงินน่าจะแบบว่า อาตีซะแบบว่าใต้นั้นก็แสนหนึ่ง
ค่ะ
ตีซะเลยนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าท่านจะไปจ้าง
ใช่ค่ะ
ไปจ้างผู้รับเหมาอะไรเท่าไหร่นะพี่จิ๊ดแต่ว่าตีซะว่าแบบเอาแบบหรูๆแบบว่าติดอะไร กระจงกระจก
สวยๆเลย
เอ่อความสวยงามเลยก็ประมาณเป็นแสนนะอ่ะ
อืม ค่ะ
ตีแสนหนึ่ง
ค่ะ
ก็เหลือเงินของเราอีกมากมายก็สร้างโบสถ์เนี่ย
อ่า ก็ เราได้ตั้งห้าแสนเนาะ
ก็ทำไปนั่นก็ก่อ ก่ออิฐถูกไหมพี่จิ๊ด
ค่ะ ก่ออิฐข้าง
ก่ออิฐขึ้นไปแล้วก็ฉาบ
ก่ออิฐโบสถ์เพราะว่า
ไม่เท่าไหร่เองเพราะอิฐอิฐไม่เท่าไหร่
เพราะว่าโบสถ์อ่ะยังมีแต่เสาเลยหลังคาก็ยังไม่มีกระเบื้องเลย
ใช่ไหม พอพี่สร้างมาหมดแล้วอิฐก็ก้อนหนึ่งก็เอ่อตีซะห้าบาทเจ็ดบาทอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าใช้อิฐมวลเบาก็ก็แพงหน่อยอาจจะก้อนละเจ็ดหรือสิบหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นอิฐบล็อกอ่ะก็ก้อนละเจ็ดบาทถ้าตอนนี้วัตวัตถุดิบขึ้นก็เป็นแปดบาท
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เอ่อปูนปูนก่อใช่ไหมปูนที่เราต้อง ต่อติดเอ่ออิฐนั้นแล้วก็มาเป็นปูนฉาบพอฉาบเสร็จก็ ทาสีหรือว่าจะติดกระเบื้องอีกอะไรเงี้ย โอ้ก็เงินของเราก็ได้มากมายนะ
พอนะ
เออเพราะเดี๋ยวเรารอบสองเราไปให้อีกรอบสองเราเอาไปอีก
ก็ไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอบสองอีก ถ้ารอบสองได้อีกนะ
อืม
ได้เยอะๆนะ
คิดดูดิเราได้สร้างโบสถ์อะมันมันโอ้โห
รับรองสร้างโบสถ์ได้ได้ได้เกือบทั้งหลังเลยนะคุณลุง
เพราะว่าโบสถ์ของท่านไม่ได้ใหญ่มากนะ
ไม่ใหญ่ค่ะไม่ใหญ่กระทัดรัด
มันเล็กมันเล็กก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินหลายล้านนะ
อืมไม่เลยท่านบอกว่าท่านก็ไม่ได้สร้างวิจิตรการตานะ
ค่ะ
ท่านสร้างให้เป็นโบสถ์
ก็สร้างให้ให้เป็นโบสถ์ที่ว่าให้พระได้ทำสังฆยกรรมของพระได้กิจของสงฆ์คือการบวชพระ
เพื่อว่าพระได้มาทำกิจของสงฆ์ได้ใช่ ค่ะ
หรือว่าอืมเทศนาหรือว่าวันมาฆบูชามีมีว่าเวียนทักษิณารอบโบสถ์อะไรได้ถ้ามันนั้นก็ไม่มีโบสถ์ให้ให้เวียนเทียน
อืม อืม อืม
หรือว่าว่าทำกิจของสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นวันวิสาขะอาสาหมาฆะอย่างเงี้ยค่ะเราถือว่าเราได้บุญมากนะเพราะเขาเอาเงินของเราไปจริงไปทำได้จริงๆเพราะว่าไม่อาจจะ
ค่ะ
คือ ท่านไม่มีเลยอ่ะแล้วได้ต้นทุนของเราไปอย่างเยอะ
ใช่ค่ะ
คืออย่างชาวบ้านมาก็นิดหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
พระป่าไอ้กฐินของเห็นว่าท่านเพิ่งรับกฐินไปนะแล้วก็มาจัดงานพระป่าเราต่อ
พระรับกฐินไป ค่ะ
กฐินก็ก็ไม่ได้มากอะไรหรอกเนาะ
ใช่ค่ะ
พระป่าเราได้มากกว่ากฐินของท่านอีก
ใช่ได้มากกว่ากฐินของท่านอีก
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเราต้องภูมิใจว่าเราได้ได้สร้างโบสถ์โบสถ์หนึ่ง
นี่แค่กับพระป่ารอบเดียว ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฝากไว้ในบวรพุทธศาสนาได้ทั้งสร้างฐานชุดชีที่ประดิษฐาน
ค่ะ
เอ่อพระประธานอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะอยู่ในโบสถ์ต่อไปอย่างเงี้ยถือว่าโอ้โหอนุโมทนาบุญแก่ทุกๆท่านมากๆนี้ก็พอไปถึงวัดใช่ไหมพออาจารย์เจนทอดผ้าป่าเสร็จพี่จี๊ด
ค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ อืม
พอตอนกรวดน้ำเนี่ยอาจารย์เจนเห็นอะไรโอ้เอามาบอกตรงนี้สิ
ก็อาจารย์เห็นก็
ว่าอาจารย์เจนได้เห็นอะไร
เขาเรียกอะไรนะเจ้าที่นางไม้
อืมอาจารย์จอยกรวดน้ำอ่ะ
นางไม้
นางไม้ประจำวัดนั้นใช่ไหม
นางไม้ประจำวัดใช่
วัดแรกอ่ะ
ก็กลัวกลัวกล้า
ค่ะ
ไม่กล้าจะเข้ามา ก็กลัวกล้าอาจารย์ที่เรื่องถามทำไมเขาถึงกลัวกลัวกล้าแต่บอกเขาเขิน
ค่ะ
เขาเขินแบบว่าไม่ไม่เคยเห็นคนทำบุญแบบนี้ไม่เคยเห็นคนทำบุญเทปบุญอย่างเงี้ยเขาแบบอนุโมทนาบุญแต่เขาก็เขิน
ค่ะ อืม
ยังไม่เข้าใจว่าเขาเขิน
เขินไม่เขาเขินว่าเราก็บอกเขาเขินอะไรอะเจนอ๋ออาจารย์เจนเลยบอกว่าพี่ลุงเขาเขินอย่างนี้เขาเขินว่าตอนเขามีชีวิตอยู่อะเขาไม่ได้ทำบุญเลยพี่จี๊ด
อืม
อืมไม่ได้ไม่ได้คู่ของหนูก็จะหลับแล้วเนี่ย
ค่ะ จะหลับไปง่วงนอน
อ่าไม่ได้ทำบุญ
ไม่ออกกำลังกายกลับมา
ไม่ได้ทำบุญสุนทานเลย ในในในการที่ว่าเขาทำบุญอย่างอื่นแต่เขาไม่เคยทำบุญที่เกี่ยวกับ
อืม
เกี่ยวกับอ่าการเทปูนแบบเนี้ยเขาเห็นการเทปูนที่จริงจังอย่างเงี้ย
เขาไม่เคยทำ
เห็นเราโยนเห็นเราอะไรจริงจังเงี้ยเขาบอกเขาเขินมากเขาไม่ไม่เคยทำอะไรที่เป็นแบบนี้เลย
เขาไม่ คือความตั้งใจของทุกคน
และถามลูกทัวร์หลายคนนะที่มาใหม่
ค่ะ
ก็ไม่เคยทำบุญกับเรามีแต่ว่าไปฝากเงินเขาทำบุญ
ไม่เคยทำบุญอย่างนี้ ค่ะ
ก็ไม่ได้เห็นกับตาว่าเขาทำแบบไหน
คือเรา
อาจารย์เจนนะพี่จี๊ดได้เห็นวัดนี้จริงจริงไหมที่เราไป survey กันอะ
อืมใช่
อาจารย์บอกว่าเออเห็นจากไกลๆเลยนะคือก็อยู่อยู่หลายซอยมากและเห็นแสงสีทองอะพุ่งขึ้น
เห็นแสงสีทอง พุ่งขึ้นมา
ก็เลยบอกคุณมิตรคุณมิตรเป็นคนขับรถคุณมิตรไปตามแสงสีทองคุณมิตรบอกว่า
อ่า เห็นไปตามแสงสีทองไปว่าแล้วแสงผมจะเห็นแสงสีทองได้ยังไงผมไม่ได้เห็นแสงสีทองอาจารย์ก็
แล้วผมจะเห็นได้ยังไงเพราะผมไม่ได้เห็นแสงสีทอง เออก็จริงกันนะ
อาจารย์ก็
อาจารย์บอกว่าขับไปตามที่แสงสีทองอ้าวอาจารย์ต้องบอกผมนะเพราะผมไม่ได้มีตาทิพย์ไง
ขับไปตามที่บอก อาจารย์เห็นอยู่คนเดียวแสงสีทอง ที่ก็มองหาแสงสีทองเหมือนกัน
พวกเราก็ไม่ได้เห็นกันนะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
อาจารย์ก็เลยต้องบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขับตรงไป
อาจารย์บอก ขับตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายจนไปเจอวัดเนี้ย
ใช่
ค่ะเจอวัดนี้
ก็เจอแสงสีทองและเชื่อไหมวัดนี้เราไปทั้ง survey แล้วก็ไปเอ่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่เราไม่เคยขึ้นเขาไปไปบนเขานะหลวงพ่อก็บอกว่า
ค่ะใช่ค่ะ ไปบนเขาเลยว่ามีอะไร
อุ้ยอาจารย์เจนรู้ประวัติได้ไงว่ามี
มีพระองค์สีทองพระ
พระอะไรพระธาตุเหรอ เออพระองค์สีทองศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างบน
สีทอง ศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างบน
บอกว่าเชื่อไหม ตั้งแต่ survey มาแล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมายังไม่มีเวลาขึ้นเขาเลยค่ะ
ยังไม่มีเวลาขึ้นไปเขาเลยไม่ต้องกระไดหลายร้อยขั้น
เพราะเราไม่เพราะเราต้องต้องทำมาแล้วเราก็ต้องไปวัดสองต่ออย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าวันนั้นเรามา survey ก็เกือบจะเย็นแล้วอ่ะ
ลูกทัวร์บางคนอาจจะเคยขึ้นไปแล้วก็ได้แต่เรายังไม่ได้ขึ้นเลยนะ
ใช่แต่เรายังไม่เห็นเลยแต่หลวงพ่อบอกว่า
แล้วมีเจ้ามงเจ้าแม่เราก็ยังไม่เห็นอะไรด้วย
ไม่เห็นเลยหลวงพ่อพูดคำพูดอยู่นั่นแหละว่าแม่นจริงๆแม่นจริงๆรู้ได้ยังไงข้างบนมีพระสีทอง
ใช่เพราะเราเห็นตั้งแต่อาจารย์เจนเห็นตั้งแต่ survey ไงแสงสีทองพวยพุ่งขึ้นไปสู่ฟ้าเลย
วัน survey แล้ว อืม ใช่ค่ะ
ขึ้นไปสู่แบบว่าก้อนเมฆเราก็เลยหูอยู่ไกลๆอาจารย์ก็เลยคุณมิตรไปวัดนี้แหละเทวดานำทางให้ไปวัดนี้คือว่า
เพราะแสงสีทองพุ่งมาที่ตรงนี้
เอ่ออาจารย์เวลาจะออกจากบ้านอาจารย์จะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้ไปวัดที่ต้องการที่จะสร้างวิหารทาน
อืม ค่ะ
ต้องการเอ่อที่จะ ได้ปัจจัยของเราจริงๆนะเพราะเรารวบรวมกันมาคนละเล็กละน้อย
อืม อืม
คนละร้อยคนละสิบคนละห้าบาทยังมีเลยบาทหนึ่งก็ยังมี
ใช่ค่ะ ยี่สิบบาทข้างบ้านฝากมา
ยี่สิบบาทก็ยังมีในยี่สิบบาทข้างบ้านนี้ก็ฝากมาใช่ไหมล่ะ
ข้างบ้านฝากมายี่สิบบาท
จะเท่าไหร่ก็ตามแต่
เขาบอกเกรงใจ
มันก็กลายเป็นเงิน
นิดนิดเดียวได้ไหม
อู้มันก็กลายเป็นเงิน
มันไม่ถึงร้อยได้ไหม
มันก็กลายเป็นเงินให้กับโบสถ์ได้ไง
เขาเขาค้าขาย
พอตอนเราพอจัดแถวเสร็จใช่ไหมฮะ เราก็ได้วางแผนว่าอ่ะมีแถวแถวไปกับแถวกลับเที่ยวนี้ก็มันแต่ละเที่ยวจะไม่เหมือนกันนะเนอะเที่ยวนี้เห็นว่าคนจำนวนน้อยหน่อยก็เราก็มีแค่สองแถว
แถวกลับ ค่ะ ค่ะ สองแถว
มีแถวไปปูนปูนเต็มไปกับปูนเปล่ากลับทางเปล่ากลับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนเนี้ย ก็คือว่า เทก็หูไม่นึกว่าฉานชุดชีเราเทครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะพี่เจ๊
โอ้โหไม่คิดว่าจะ
พอเราขึ้นไปอยู่ข้างบนอ่ะลึกอย่างนี้เลยลึกแบบ
ลึกขนาดนั้น เป็นเมตรสองเมตรกว่า
น่าจะ โอ้ไม่สองเมตรกว่าพี่เจ๊
สามเมตรได้ไหม
สามสี่เมตรเลยนะ
เออมันสูงมากเลยนะ
เรายังเทไม่เต็มเพราะว่าเขาจะบรรจุบรรจุเอ่ออะไรนะดวงเดิงอะไรของคนด้วยไง
ไม่เต็ม ถูก ก็ ใช่ ก็เก่งมันเก่งเก่งมาลงไปอ่ะยังความสูงสูงกว่าตัวมันตั้งเยอะ
บรรจุเอ่อของของวัดอ่ะ เขาจะบรรจุพระบรรจุอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลงไปด้วยนะแผ่นทองแผ่นอะไรของแผ่นดวงไงนะแผ่นทองที่เป็นรูปไว้เขียนชื่ออะไรเงี้ยจะบรรจุลงไปเขาก็เลยให้เราเว้น
ค่ะ ค่ะ อ่า เขาเขาให้เหลือๆเว้นไว้หน่อยนึง
ให้เราเว้นประมาณสอง สองบล็อกของอีกบล็อกพี่เจ๊
ค่ะใช่
ต่อแถวอีกบล็อกหนึ่งก็น่าจะเท่านี้แล้วก็มีอีกบล็อกหนึ่ง
อืมใช่
เราก็ได้มีโอกาสพี่จีได้ หนูนะก็ได้มีโอกาสว่าอุ้ยใส่ใส่แหวนคาเทีย ที่ว่าประดับเพชรด้วยแล้วก็เป็นทองด้วย ก็ได้มีโอกาสว่าเฮ้ยถึงวาระโอกาสแล้วน้องท่านหนึ่งอืมในใน เป็นจิตอาสาด้วยจิตอาสาใหม่เนาะแล้วก็แล้วเป็นคนที่ดูไลฟ์เราอยู่ด้วยก็ได้มอบแหวนทองคาเทียพี่พี่ก็ใส่ในงานบุญไม่ว่าจะเป็น
จิตอาสาใหม่ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นแจกโควิด หลายงานแล้วไม่ว่าจะเป็นไปทอดผ้าป่ากฐินส่วนตัวพี่ใส่ของน้องอ่ะไปทำบุญสุนทานหลายงานแล้วน้องก็ได้บุญแล้วพี่ก็เลยหย่อนทองที่น้องให้พี่เนาะทองพร้อมเพชรเนี่ยนะก็เรียกแหวนแหวนเพชรแหวนคาเทียมีทั้งเพชรประดับแล้วก็ทอง
ได้เห็นแล้วล่ะว่าคุณลุงถอด
ก็ถอดสละอาใส่ไปน้องก็ได้บุญด้วยนะคะ
อืม อืม
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกท่านในในเว็บไซต์เราไม่ได้เอาแหวนที่เป็นทองเหลืองนะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งทำตามแบบพี่แต่เขาเอาแหวนแหวนพระ
อนุโมทนาบุญนะคะ ค่ะ อืมแต่พระ
ธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นแหวนทอง
อืม
ไม่ได้นะเวลาเวลาใส่ไปในที่พระอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราจะฝากไว้ในพุทธศาสนาเราต้องใส่ของจริง
อืม
คืออย่าไปใส่ของปลอมนะ
ค่ะไม่ไม่ไม่ใช่ต่างก็เดินไปหย่อนกันนะคือมอบพระอาจารย์กับคุณลุงเป็นตัวแทน
ให้อาจารย์เจนช่วยหย่อนให้ ใช่ค่ะ เออใช่ต่างเดินไปหย่อนเป็นวุ่นวายสับสนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าเดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะอืม
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาหย่อนไปในของแท้ของอะไรเนี่ย
ค่ะใช่
มันไม่ควรถ้าเป็นลูกทัวร์เราไม่ควรจะหย่อนของปลอมแต่
ค่ะ
ถ้าเจ้าหน้าที่วัดหรือตัววัดอ่ะเขาเขาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเขาจะหย่อนของปลอมก็เรื่องของเขาเขาก็ได้ของปลอมไปแต่แต่ซึ่งลูกศิษย์อาจารย์เจนหรือคนที่ไปกับอาจารย์เจนเราอยากให้หย่อนของแท้เท่านั้นอย่าอย่าไปหย่อนของปลอมกันนะคะอย่าไปหย่อนเหรียญเหรียญเหลินอะไรลงไปกัน
อืม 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 เพราะ
มันมันไม่ได้มีคุณค่าต่อพระพุทธศาสนาตอนที่ว่าเวลาเราตายไปแล้วสิ่งเหล่านี้ เออเราตายไปหลายร้อยปีสิ่งเหล่านี้จะผุดขึ้นมาแล้วก็ ให้คนอื่นเขานำไปขายได้
อืม
แล้วก็สร้างวัดสร้างโบสถ์ต่อไปอีกไง
ค่ะ
ในชาติต่อๆไปอีกพี่จิ๊เราก็จะได้ต่อๆไปอีกวันที่ยี่สิบแปดเราจะไปเทปูนอีกค่ะเขาถามว่าพี่ลุงพี่จิ๊คะอาทิตย์ไหนจะไปเทปูนอีกคะยี่สิบแปดเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ เทปูนยี่สิบแปดค่ะ
ก็คือสิ้นเดือนไปทีหนึ่งรอบสองค่ะ
ค่ะ ค่ะยี่สิบแปดนะถ้าเกิดว่าจะทำบุญ
ก็จะไปเทฐานให้เต็มแล้วก็จะไปเททางเดิน
ค่ะ
รอบอุโบสถเพิ่มอีก
ค่ะ ถ้าทุกท่านจะทำบุญน่ะก็โอนปัจจัยมาได้เลยเพราะว่ามันจะมีใช่ไหมคะ
จ้ะ ต้องเทเทปูนรอบ
เทปูนรอบแล้วก็ที่บอกอะ
ทั้งหมด ก็ก็โบสถ์ก็ต้องใช้เยอะอ่าโบสถ์อาจจะเสร็จเพราะคณะสบีสวรรค์เราเลยเนาะ
โบสถ์อาจจะเสร็จโบสถ์อาจจะได้โบสถ์เสร็จเพราะคณะเสบียงสวรรค์เลยนะเออ ยากนะสร้างโบสถ์วิหารน่ะ
โอ้ยากมันมีแต่คนไอ้นั่นทั้งนั้นแหละ
เขามีวัดเขามีอยู่แล้ว ใช่แล้วเราจะเป็นคนมาสร้างเองเนี่ยสุดยอดนะคะ
ตอนลำเลียงปูนเดี๋ยวแดดร่มแดดออก
เดี๋ยวลมพัด
เดี๋ยวมีลมพัดอาจารย์เจนเห็นเทพองค์ใดเสด็จมาหู ก็ท่านอยากมาร่วมบุญหมดเลย องค์สุริยะเทพก็อยากมาเราบอกว่าเอาองค์พระพายมาหน่อยองค์พระพายก็มาองค์พระพายมาเราไม่เรียกองค์สุริยะเทพองค์สุริยะเทพบอกฉันก็อยากจะมาร่วมบุญกับเธอเธอไม่เรียกเหรอฉันตอนมีชีวิตอยู่ฉันก็ไม่เคยทำฐานชุชีเหมือนกัน
ใช่ เรียกไม่เป็น เออ
ใช่ไหมเธอเรียกแต่ลม เธอฝนเธอก็ไม่เรียกเธอเรียกลมลมก็พระพายใช่ป่ะ
อืมมีลมเรียก
แล้วก็ องค์เทพ องค์ต่างๆที่แบบไหว้นั่นน่ะเนอะเรียกมาแต่ว่าเอ่อม
เรียกเรียกมาหลายองค์
ีองค์สุริยเทพกับ กับองค์ฝนเนี่ย
ค่ะ
องค์พระพิรุณเนี่ยที่จะไม่เรียกเพราะเรียกมาดีทั้งแดดร้อนผิวด้วยทั้งฝนด้วยไม่เรียกแต่องค์องค์สุริยเทพก็จะมาแต่องค์องค์องค์สุริยเทพอะไม่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับเราอะ
อืม นี่ก็รู้ องค์พระพาย ค่ะ
เดี๋ยวต้องทำความรู้จักกับองค์สุริยเทพไว้ก่อน เพราะว่าองค์ที่รู้จักกับเราคือ เอ่อองค์อมรินทร์เทวาธิราชที่ที่ที่มารับ รับหน้าที่องค์ใหม่นี่แหละองค์ใหม่หมายถึงองค์ใหม่ทั้งโลกนะ องค์ใหม่ของทั้งโลกนะมารับตำแหน่งนะองค์องค์อมรินทร์เนี่ยเทวาธิราชเนี่ยหรือท้าวสักกะเทวราชเนี่ยคือองค์ใหม่
องค์พระโลก อืม
อาจารย์เจก็ทำความรู้จักไว้แล้วก็องค์อะไรนะองค์สุริเอ่อองค์อะไรนะเขาเรียกอะไร
ครับ
พระพิรุณพระพิรุณเนี่ยอาจารย์เจนก็รู้จัก
พระพิรุณ
ทำความรู้จักกับสององค์เนี้ยไว้ตลอดแล้วอันนี้พูดกันได้ว่าท่านอย่ามานะองค์องค์องค์พระพิรุณก็เลยท่านก็เลยไม่มา
ท่านก็จะ
แต่องค์สุริยเทพเนี่ยยังบอกตามตรงว่าไม่ค่อยทำความรู้จักกับท่านเลย เพราะว่าคือว่าจริงๆแล้วท่านเป็นคนให้ไฟเราให้เรามีไฟได้จุดไฟนี่ก็ต้ององค์สุริยเทพใช่ไหมเอ่อพระเอ่อแม่พระเพลิงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมแม่พระเพลิงกับองค์สุริยเทพนี่ก็ก็เป็นเครือญาติกันนะแต่เราก็ไม่ไม่อยากเรียกเพราะว่า บ้านเมืองเรามันร้อนอยู่แล้วไงก็คือด้วยด้วยเมืองไทยอะร้อนอยู่แล้วเราก็เลยไม่ไม่แต่ตอนนี้เราต้องอาจจะต้องบูชาท่านแล้วเพื่อทำความรู้จักกับท่านเพราะท่านรู้สึกว่าท่านจะเผาผลาญหนังของลูกอ่ะเกรียมเหลือเกิน
เออ
ฝ้าก็จะขึ้นกะก็จะมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทำความรู้จักท่านเดี๋ยวต้องให้อาจารย์เรียกทำความรู้จักกันหน่อยแล้วว่ายังไง เนี่ยดีเนาะน้องคนนี้เออเตือนเราดีที่อาจารย์ไหว้พาไหว้พระอุปคุตอ่ะ
ฮะ คุณ
พูดถึงอะไรคะเกี่ยวกับดอกบัวสีชมพูสี่ห้าร้อยดอกไม่ใช่ก็คืออย่างนี้ดีแล้วน้องถามอ่ะ
อืม
พระอุปคุตในนี่วัดสองแล้ว
อืมวัดสองวัดสอง
ไม่ใช่วัดหนึ่งนะเรายังไปไม่ถึงวัดวัดสองไง
อ่านี่วัดสอง
วัดสองเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราอ่ะ อาจารย์นะตอนแรกเขาเจตนาที่จะพาทุกคนนะและไปบอกประวัติตามที่ญาณอาจารย์ได้เห็นนะนอกเหนือจากจากประวัติทางทางพระพุทธศาสนาสืบต่อไปแต่ตอนนี้มันมืดซะก่อนไง
ประวัติตามยาน ใช่ฝนก็จะตก
มืดก็นำไม่ได้
มืดด้วยฝนจะตกตอนนี้ฝนกำลังจะตก
อาจารย์เขาก็เลยเอาพวงมาลัยที่เขาตั้งใจเอาไปอ่ะก็ไปไหว้ไปไหว้แล้วตอนนี้มันมีลูกทัวร์ตามไปนิดหน่อยมันเขาไปไหว้ของเขาอยู่แล้วเขาก็เจอเราเขาก็อ่าเขาก็ได้ฟังไปด้วย
ค่ะ อ่าบางส่วนบางส่วน ใช่ค่ะ
ตอนนี้อย่างนี้ไหว้พระอุปคุตอ่ะ ท่านเป็นเจ้าแห่งเอ่อสะดึงทะเลก็คือแบบว่าเป็นใหญ่ในท้อง
ทะเล
อ่าใต้มหาสมุทรนะนะใต้ท้องมหาสมุทรมีประวัติอันยาวนานอันนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใต้ใต้ใต้ทะเล
จะมาเล่าให้ฟังถึงอย่างไอ้นี่เนาะอย่างถึงพริกถึงขิงกว่านี้เพราะว่าดูคู่พี่ท่าทางจะเราหลับตื่นตื่นแล้ว
คงจะง่วงอะค่ะ
ตอนนี้จะบอกก่อนว่าไอ้สี่ห้าร้อยดอกที่บอกว่า เอ่อหมายถึงดอกบัวอะไรเหรอ พออาจารย์ไปนำไหว้แล้วอาจารย์ก็แบ่งบุญให้พระอุปคุตใช่ไหมคะท่านพระอุปคุต แล้วก็บอกท่านท่านมีบุญบารมีมากท่านมีอิทธิฤทธิ์มากนะลูกหลานทั้งหลายเนี่ยแบ่งบุญให้ที่ไปเอ่อเทปูนวัดที่หนึ่งมาแล้ววัดที่สองลูกก็ทอดผ้าป่าช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟวัดเพราะตอนนี้โควิดด้วยอะไรด้วยคนก็ไม่ได้หย่อนค่าน้ำค่าไฟวัดเท่าไหร่เพราะว่าคนไปวัดไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนี้พวกลูกก็ไปช่วยต้องแสนกว่าบาทอะไรอย่างนี้แล้วก็ก็นั่นเป็นค่าน้ำค่าไฟก็ยังตื้อไปได้ไปได้หลายเดือนหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ช่วยวัดแล้วก็เดี๋ยวรอบสองเราไปอีกเนี้ย
อืม ค่ะ
ก็จะช่วยตื้อค่าน้ำค่าไฟวัดไปได้อีกหลายเดือนทีเดียวใช่ไหมเดือนหนึ่งก็สมมุติว่าสี่สี่ห้าพันเนี้ยเออท่านก็ยังก็
ก็ยังได้
เราก็ยังอยู่ไปได้ต้องหลายเดือนใช่ไหมจากจากเอ่อคณะ
ค่ะ อยู่ที่สิบเดือนเนี่ย
เอ่อคณะเสบียงสวรรค์เราใช่ไหม ตอนนี้ก็แบ่งบุญให้พระอุปคุตพระอุปคุตก็หูยินดีเป็นใจท่านก็โมทนาบุญด้วยแล้วท่านก็บอกอาจารย์ก็เลยบอกว่าอยากให้ท่านน่ะช่วยเพราะท่านมีอิทธิฤทธิ์มากช่วยเมตตาเหล่าหมู่มวลมนุษย์มีเมตตาลูกหลานทั้งหลายที่ว่าเออได้มาประกอบคุณงามความดีลูกหลานก็ยังต้องยังกายสังขารอยู่เนาะ
ค่ะ
กายสังขารเนี้ยมันต้องใช้ธาตุดินน้ำลมไฟแข็งให้แข็งแรง ยังยังต้องมีธาตุดินน้ำลมไฟยังต้องปวดต้องเมื่อย และก็ยังต้องใช้ปัจจัยเงินในการทำนุบำรุงศาสนาด้วยเลี้ยงครอบครัวด้วยเลี้ยงสังขารตัวเองด้วยอย่างเงี้ยอาจารย์บอกให้ทุกคนที่อยู่ในรถก็อาจารย์ก็บอกให้ไม่ใช่แต่คนที่ไปนะที่เดินตามไปอาจารย์ก็บอกเนี่ยมากันเนี่ยสี่ร้อยกว่าชีวิตเนี่ยขอให้ท่านขอให้ท่านได้โปรดเมตตาคนทั้งสี่ร้อยกว่าชีวิตเนี่ยท่านก็ให้ดอกบัวสีชมพู
ค่ะ
คนละดอกทุกคนเลยค่ะ
อืม
ภูมิใจไหมเออได้ก็ถือว่าเราทำบุญมามากแล้ว
อืม
ยาสีฟันค่ะใช้ดีมากใช่รุ่น limited ได้รับแล้วเนาะแล้วแต่ละคนชื่นชมมารีวิวมาว่า ใช้ดีมากฟันลื่นมากแล้วก็กลิ่นปากไม่มีปากไม่เหม็นเลย ลองลองใช้กันดูนะคะบางคนก็ยังไม่ได้ไม่ได้สั่งไปก็เปิดใจให้กับเจนเฟสนะคะใช้เราก่อนจะสวดมนต์เราต้องแปรงฟันก่อนค่ะแปรงฟันก่อนขึ้นนอนแปรงฟันหลังจากที่ ทานรับรับประทานอาหารแล้วแล้วก็เวลาเราไปสวดมนต์เนี่ยเราต้องลมหายใจหอมสดชื่นแล้วก็เวลาเราปิดแมสอ่ะเราจะได้กลิ่นปากเราเงี้ยเขาบอกว่ากลิ่นปากเขาอ่ะมากเลยแต่ใช้เจนเฟสไปอ่ะไม่รู้เขาเขา
ค่ะ ใช้เจนเฟซแล้ว ไม่มีกลิ่นปากเลย
เขาพูดจริงหรือเขาอวยพี่พี่ก็ไม่รู้นะแต่เขาได้เป็นการพูดมาแล้วว่ากลิ่นปากเขาไม่มีเลย
อืม
เอออันนี้อันนี้ก็พูดมาพี่ก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงต้องอันนั้นก็มันอยู่ที่สิ่งของเขาอ่ะถ้าสิ่งของเขาพูดจริงเขาก็รักษาศีลห้าแต่ถ้าเขาพูดไม่จริงก็เขาก็ต้องรับผิดชอบในคำพูดเขาที่พูดไม่จริง
ก็ จริงไม่จริงทดลองนะคะคนละหลอด
เออแต่คุณต้องต้องลองต้องลองดูไง
คนละหลอดก็ยังดี ใช่ค่ะลองดู
หลอดหนึ่งก็สั่งได้นะคะถ้าคุณไม่มีเงินที่จะสั่ง
หลอดนึงก็สั่งได้นะคะ
limited
อืม
คุณไม่มีเงินที่จะสั่งเจนไลท์เจนไลท์ก็สามหลอดเนาะสามหลอดก็สี่ร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีนะคะส่วนเจน
นี่หลอดเดียวก็ซื้อได้
limited ก็เก้าร้อยจะมีตัวอาจารย์ไปอยู่ที่บ้านคุณด้วยนี่พี่จิ๊ดเอาเอาให้ดูซิว่าเขาได้รับแล้วทำไง
ฮะ
ที่ไปอยู่ในโถอะพี่เปิดเปิดไลน์พี่ซิ
นี่ อ๋อไอเน็ตของเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะเขาส่งภาพมาว่าเขาเอาอาจารย์ไปไปใส่ในไหนอืม ไปนั่นหน่อยอ่านี่นี่นี่ เนี่ย นี่เขาเอาอาจารย์ไปใส่ในพานนี่ไม่ใช่รูปไม่ใช่รูปหล่อนะคะ เขาเอาอาจารย์ไปใส่ในพานจริงๆนะ เนี่ยที่ได้ตัวอาจารย์ไปอ่ะ เขาก็เอาอาจารย์เจไปนับถือดูดิ เราให้ไปเป็นว่าเออแบบว่าที่ระลึก ว่าเออผู้หญิงคนนี้หนึ่งในนั่นเขาพาคุณทำความดีนะเขาพาคุณทอดผ้าป่าทอดกฐินนะแต่ไม่ต้องไปไปแบบว่าจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ เอ่ออะไรนะ ถวายดอกไม้อาจงอาจารย์เหมือนพระนะคะไม่ต้องนะเออ
แล้วเราไหวน้ำ
เออเอาอาจารย์ไปอยู่ตรงไอ้นี่ก็ได้อะไรนะ ตรงที่คุณทำงานอ่ะคุณจะได้มีพลังใจ กำลังแรงกายว่าโต๊ะทำงานของคุณมองเห็นหน้าอาจารย์จะได้ฮึดว่าโอ้ยผู้หญิงคนนี้ทำไมเทปูนแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยทำไมใส่แมสใส่เฟสชิลแล้วก็ยังพูดให้คุณใส่เฟสชิลก็เหนื่อยนะจะต้องพูดไหมให้คุณนำอธิษฐานต้องหลายชั่วโมงเขาเอาพลังจากไหนมา ทำไมเขายังสู้บุญล่ะ แล้วพวกคุณล่ะมัวรออะไรอยู่ทำไมคุณไม่สู้ในหน้าที่การงานคุณ การงานจะหนักหนาแค่ไหนเอาอาจารย์เจนเป็นไอดอล บุญคุณทำมาดีหรือยังถึงไปโทษว่า บุญนั้นน่ะทำไมไม่มาช่วยเลยก็เอาผู้หญิงคนนี้เป็นไอดอลถูกไหมคะ
ค่ะ อืม
นี่ต่างหากที่อาจารย์จุดประสงค์ของอาจารย์ที่ทำรูปขึ้นมาแล้วแถมไปกับยาสีฟันเพื่อว่า จะได้ยึดนึกถึงไว้ว่า วันหนึ่งเอ่อเราเคยมาร่วมบุญกันนะคุณซื้อยาสีฟันคุณก็ได้ร่วมบุญด้วยเนี่ยแหละครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ร่วมบุญกับผู้หญิงคนนี้นะ
ค่ะ ได้ ส่วนหนึ่ง ใช่ค่ะ
เราได้ได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีที่ผู้นำที่ดีที่พาเราไปทำบุญสุนทานตลอดสอนเราดีๆตลอด
ค่ะ
เอ่อสอนเราทั้งการใช้ชีวิตทางโลกสอนเราทั้งการใช้ชีวิตทางธรรม เราอยากให้ให้คงอย่างนี้มากกว่าแต่ไม่ได้ว่าอยากให้คุณต้องเอารูปเราไปจุดธูปจุดเทียนแทนพระพุทธรูปไม่ใช่นะคะเราเราไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแทนพระพุทธรูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ไม่มีใครใหญ่กว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ ท่านเป็น ครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายรวมทั้งเรารวมทั้งอาจารย์เจนด้วยเพราะอาจารย์เจนก็เป็นมนุษย์ที่นับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างยิ่งนับถือท่านไว้เหนือหัวเลยใช่ไหมถ้าเปรียบเทียบ
ใช่
สมเด็จพระจันทร์โตก็อยู่เบื้องซ้ายอย่างนั้นนะคะพระอรหันต์นะแล้วก็หลวงปู่ทวดอยู่เบื้องขวาอย่างนั้นนะอาจารย์เจนนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกท่านเอาไปก็ระลึกนึกถึงว่า ผู้หญิงคนนี้พาเราทำความดีแล้วเรามาเจอกันทำความดีทุกเดือนอย่างนี้ใช่ไหม
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ที่ระลึกในการทำความดีอย่างนี้ต่างหาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และอาจารย์ก็มอบอำนวยอวยพรให้ทุกท่านไปว่าเป็นรุ่นว่าขอให้ท่านรวย
ขอให้รวยเพราะว่าอาจารย์พูดน่ะ
เออขอให้รวย คืออาจารย์นะก็เป็นคนว่ามีพรมาตั้งแต่เด็ก
พรค่ะเขาพูดแล้วเขาจะเป็นตามปากของเขา
เขาพูดสิ่งใดถ้าคุณ ไปทำทางโลกและทางธรรมดี พรนั้นของอาจารย์จะพันสำเร็จพันสำเร็จอย่างเร็ว
ใช่
เพราะว่า ต้องทำดีด้วยนะทำดีประกอบด้วยวันใดวันหนึ่งถ้าคุณยังทำดีมาไม่พอ
ใช่ค่ะ
คุณก็ยังไม่ได้ตามพรที่อาจารย์บอกแต่วันหนึ่งถ้าคุณทำทำมาเต็มเปี่ยมแล้วบุญไหนจะต้านทานคุณไม่ได้
ใช่
คุณก็จะได้กำลังส่งของของพรของอาจารย์
ค่ะ
ทำให้คุณรวยเร็วอะไรขึ้นมาได้ด้วย
ค่ะ
แต่คุณต้องประกอบด้วยว่าคุณทำความดีด้วยนะ
ค่ะ
อืมนั่นแหละ
ต้องมีความดีก่อนนะถึงจะไปขอพรจากใครนะคะ
ใช่